สวัสดีครับ ผมนัทนะครับ จากช่อง Number nine Option นะครับผม วันนี้เราก็จะมาเทรดโดยใช้ Price Action นะครับผม ทุกคนเคยได้ยินแล้วใช่ไหมครับว่า Price Action เนี่ยเป็นอย่างนั้นอย่างนี้นะครับ แต่การเทรดในวันนี้เราจะเทรดโดยไม่ไม่ต้องจำนะครับ ซึ่งหลายๆ Price Action เนี่ยก็จะมีแบบเยอะมากนะครับกลืนกิน ค้อน Morning Star Evening Star นะครับ แล้วก็ฐานตึกอะไรเยอะแยะมากมายนะครับ ซึ่งมันมีเยอะกว่านี้มากครับ เป็นร้อยเป็นโหเยอะมาก แต่เราก็ต้องจำถูกไหมครับ แต่วันนี้เราก็จะมาเทรด Price Action โดย สาม อย่างนะครับ ก็คือมีสาม Price Action นั่นเอง สามรูปแบบเนาะ แล้วก็ถามว่ายากไหม ผมจะใช้ในการเข้าใจมากกว่าการจำนะครับ ซึ่งการจำเนี่ยผมว่ามันอาจจะบางครั้งอาจจะจำผิดพลาดได้นะครับ แต่ถ้าเราเข้าใจเนี่ย เราก็จะเทรดได้ง่ายกว่าการจำอ่าพูดจะดูเหมือนงงๆเนาะ โอเค เดี๋ยวเราก็จะมาทำความรู้จักกับพื้นฐานกันก่อนนะครับ อ่า รูปแรกนะครับ รูปแรกที่ขึ้นหน้าจอตรงนี้นะครับ ก็คือ รูปแบบแท่งเทียนนะครับ ที่เกิดบ่อยนะครับ ยอดฮิตมีอยู่สามแบบนะครับ มีอะไรบ้างนะครับ ก็ไปดูกันเลยนะครับ มาครับสำหรับใครที่ต้องการที่จะสมัครบัญชีใหม่นะครับ หรือมีบัญชีเดิมอยู่แล้วเนี่ย อยากเปลี่ยนเป็นบัญชีบาท บัญชีดอลลาร์นะครับ ก็สามารถกดลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ ก็จะมีลิงก์ว่าสนใจเริ่มต้นเทรด iq option นะครับ กดตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็กดเสร็จแล้วเนี่ย มันก็จะขึ้นเป็นหน้านี้นะครับ ซึ่งหน้านี้มันก็จะให้ใส่อีเมลกับรหัสผ่านนะครับ หรือจะลงทะเบียนด้วย Google หรือจะเป็น Facebook ก็ได้นะครับผม พอกดเข้าไปแล้วเนี่ย ลงสมัครแล้วเนี่ย มันก็จะให้ลองเทรดได้เลยนะครับ เงินทดลอง หนึ่งหมื่น เหรียญนะครับผม แล้วก็ถ้าจะเติมเงินเนี่ย ก็สามารถเลือกเงินบาท เงินดอลลาร์ได้เลยนะครับ ตอนที่เติมเงินเท่านั้นนะครับผม โอเค ก็ถ้าสมัครแล้วก็มาลุยกันเลยครับ ก็คืออันดับแรกนะครับ เป็นรูปแบบของกลืนกินนะครับ อ่ากลืนกินนี่ผมว่าเกิดบ่อยมากเลยนะครับ สังเกตดูถ้าเราไปดูย้อนหลังเนี่ย หรือขณะที่เทรดเนี่ยกลืนกินนี่จะเยอะมากนะครับ โอเค แล้วก็มาดูตรงนี้กันนะครับ ก็คือกราฟแท่งเทียนนะครับ ที่ time frame หนึ่งนาทีเนี่ย หรือเรียกง่ายๆเลยคือแท่งแดงกินแท่งเขียว หรือเขียวกินแดงนะครับ อ่า ตามรูปก็จะประมาณนี้เนาะ ก็คือถ้าเขียวกินแดงเนี่ยให้กดคอขึ้นไป ถ้าแดงกินเขียวเนี่ยให้กดพุทลงมานะครับ ซึ่งเทคนิคตรงนี้เราก็ต้อง อ่า ต้องฝึกฝนนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราก็จะไปลองกราฟจริงกันนะครับ มา ก็มาเริ่มกันเลยครับ อ่า โอเคนะครับ ก็มาสู่กราฟจริงกันละ ตอนนี้ก็เราก็จะเข้า ตามที่มุมขวาบนเลยนะครับ ก็คือแดงกินเขียวเขียวกินแดงนะครับ อ่า ตรงนี้นะครับ เราเจอละ ตัวนี้ แดงกินเขียวนะครับ เราสามารถกดพุทได้เลยนะครับ แต่เรากดไม่ทันนะครับ ตรงนี้เนาะ ถามว่าถ้าอย่างเงี้ยไม่ทันเนี่ย เราอาจจะต้องรอก่อนก็ได้ บางครั้งเนี่ยมันอาจจะยังไม่ลงแท่งนี้นะครับ บางครั้งเนี่ยแท่งนี้อาจจะเป็นแท่งพักตัวก่อนก็ได้ หรือบางครั้งอาจจะลงมาเลยนะครับ อยู่ที่ กรณีของอ่า เทรนแล้วก็ price action แล้วก็แนวรับแนวต้านนะตรงนั้นด้วยเนาะ โอเค เราก็จะเทรดลักษณะนี้ลักษณะเดียวนะครับ ผมขออนุญาตใช้เป็นบัญชีทดลองนะครับ เพราะว่าถ้าบัญชีจริงนี่เดี๋ยวมันจะทดลองได้ไม่เต็มที่นะครับผม เราอาจจะแบบกลัวเรื่องการขาดทุนอะไรอย่างเงี้ย โอเค นะก็ตัวนี้ก็แดงกินเขียวนะครับ แต่ตรงนี้ก็กินมาตลอดละ แล้วก็แท่งเขียวมีไปมาเล็กน้อยนะครับ ผมกลัวว่าตรงนี้อาจจะพักตัวแบบนี้นะครับ เราก็ยังไม่เข้านะครับ ตรงนี้ เห็นไหมครับว่าเมื่อเกิด price action แบบนี้แล้วเนี่ย ไม่ใช่ว่าจะเข้าได้เลยนะครับ โอเค ก็ไปต่อ ต้องรอจังหวะที่มันเหมาะเจาะนะครับ แบบ แบบไหนอะ แบบเนี้ย แบบเหมาะเจาะนะครับ แบบกินสวยๆนะครับ อ่า หาสักครู่นะครับ ที่ยกตัวอย่างเพียงสามอย่างเนี่ย ผมยกตัวอย่างเพราะว่ามันเกิดบ่อย แล้วก็ผมว่ามันน่าจะดูแล้วไม่น่าเบื่อเกินไปนะครับ เพราะว่าถ้าเยอะเกินไปเนี่ย เดี๋ยวคลิปนานเลยครับผม โอเค หาแป๊บนะครับ เพราะว่ามันเกิดบ่อยมากครับ มันก็เลยแบบหาง่ายนิดนึงเนาะ โอเค เน็ต เน็ต เน็ตไปแล้วเนี่ย <laughs> ไม่ไปเลย ที่จริงปิด สามสิบ วิปุ๊บ ล่วง สามสิบ วิมันต้องปิดแท่งแท่งใหม่แบบนี้นะครับ โอเค อันนี้เรากดคอขึ้นไปเลยนะครับผม เนื่องจากอะไรนะครับ ที่ผมเห็นเนี่ยหลักๆเลยก็คือตรงนี้เป็นเทรนขึ้นนะครับ อ่ะ เมื่อเทรนขึ้นแล้วเนี่ย กราฟเนี่ย มีลักษณะแท่งเขียวเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะแล้วก็แรงนะครับ แล้วตรงนี้นะครับ สองแท่งนี้มันค่อนข้างที่จะปิดลักษณะแท่งเล็กๆน้อยๆนะครับ หรือแบบแท่งที่จะไม่มีแรงที่จะลงมาเลยนะครับ แล้วแท่งนี้ปิดแท่งเขียวใหญ่ ผมมองว่าอาจจะขึ้นต่อในแท่งนี้ครับ แล้วก็เส้นก็ยังขึ้นอยู่นะครับ แล้วก็มีการย่อตัวลงมาแล้วเราก็กด ขึ้นไปประมาณนี้นะครับ ก็รอลุ้นทีหนึ่งถ้าไม่ชนะเราก็ต้องรอดูอีกแท่งถัดไปครับ โอเค โอเค ก็วินไปนะครับ ตรงนี้เข้าเงื่อนไขก็คือว่ากลืนกินสองแท่งนี้เลยนะครับ คือกลืนกินเนี่ยไม่จำเป็นว่าต้องกลืนกินเฉพาะแท่งก่อนหน้าหนึ่งแท่งนะครับ กลืนกินสองแท่งก็ได้สามแท่งก็ได้ครับ อยู่ที่บริบทหรืออยู่ที่อ่าตำแหน่งเวลานั้นนะครับ ว่าตำแหน่งตรงเนี้ย มันเป็นแบบไหนนะครับ อย่างเช่นอย่างเงี้ยเทรนขึ้น กลืนกิน แล้วก็แท่งเขียวใหญ่นะครับ สังเกตว่าก่อนหน้านี้โมเมนตัมเนี่ยเขียวเยอะมากนะครับ แล้วเราก็รอเส้นขึ้นตามสไตล์ SMA ห้า แล้วก็กดขึ้นได้เลยนะครับ โอ้แท่งนี้สวยมากนะครับ ก็คือว่าถ้าในกลุ่ม Signal ผมเนี่ยก็จะบวกสองนาทีกันนะครับ ก็จะน่าจะบินกันแท่งนี้กัน โอเคก็ไปต่อกันครับ มา รูปแบบถัดไปครับ ก็คือ นี่แหละครับ ค้อนต่างๆนะครับ ค้อนต่างๆเนี่ยจะเจอบ่อยเหมือนกันนะครับ จะมีหลายรูปแบบมาก ไม่ว่าจะเป็น ค้อนหัวกลับ ค้อนเขียว ค้อนแดงนะครับ อย่างลักษณะนี้ก็คือค้อนหัวกลับ อ่า แล้วก็ดูคือด้านล่างสีแดงๆครับ ไส้ล่างเยอะกดคอ ไส้บนเยอะกดพุทนะครับ เป็นยังไงนะครับ ไปดูกราฟจริงกันเลยนะ อ่า แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ แท่งเนี้ยถามว่า เออ แท่งมันมีหลายแบบลักษณะต่างกัน ต้องใช้แบบต่างกัน hammer invert hammer หลายอย่าง เยอะมาก แต่ถ้าถามว่า เออ ถ้าเราจะมาเทรดเนี่ย เราควรจำยังไงดี สำหรับผมที่ผมบอกในต้นคลิปแล้วเนี่ย คือไม่ต้องจำมากนะครับ เราจำในทฤษฎีพอ แล้วก็ อ่า ปฏิบัติเนี่ย เดี๋ยวเราจะดูปฏิบัติกันเลยนะครับ มา ปฏิบัติเนี่ยอย่างที่ผมบอกก็คือไส้บนเยอะกดลงไส้ล่างเยอะกดขึ้นนะครับ ยังไงนะครับ เดี๋ยวผมขอยกตัวอย่าง กราฟก่อนหน้านิดนึงนะครับ อ่ะ ดูตัวอย่างกราฟนะครับ ไส้บนเยอะหมายถึงอะไรนะครับ กลับมาพื้นฐานอีกรอบนึงนะครับ สั้นๆ ก็คือว่ากราฟเนี่ยมันพุ่งขึ้นไปแล้วใช่ไหมครับ แล้ว มันเกิดแรงขายหรือแรงขายเข้ามากระทำนะบริเวณตรงนี้นะครับ หรือช่วงนั้นเนี่ยมันกำลังมีแรงขายแบบเฮ้ยมันขึ้นไปแล้วแรงขายก็สู้ลงมา มันปุ๊บลงมาประมาณนี้นะครับ เป็นแท่งแดงๆอย่างนี้เลย ก็แปลว่าจะก็แปลว่าแรงขายมีลงตรงนี้เลยนะครับผม ขออภัยนะครับ เดี๋ยวผมวาดให้ดูเนาะ ก่อนนะ นี่ นี่นะครับ พอกราฟเนี่ยมันพุ่งขึ้นไปปุ๊บอย่างนี้ใช่ไหมครับ พุ่งขึ้นไปปุ๊บ เจอแรงขายลงมาปั๊บอย่างนี้ปุ๊บ อ่า กราฟปิดแท่งแดงนะครับ แปลว่าแรงลงมีเข้ามานะครับ รอเส้น เอส เอ็ม เอ ห้า โค้งลงตาม step นะครับ แล้วก็กด put ได้เลย ประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวเราก็ไปลองเทรดจริงกันเลยครับ อุ้ย ก่อนนะปิดปากกาก่อน อาจจะหายากนิดนึงนะครับ ถ้าหาไม่ได้จริงเดี๋ยวผมขออาจจะใช้เป็นไส้เทียนดีกว่าเนาะ เพราะว่าไส้เทียนกับค้อนเนี่ยลักษณะก็ใกล้เคียงกันนะครับ เพราะว่า ไส้เทียนก็เหมือนกับว่าแรงซื้อที่โดนผลักมาหรือแรงขายที่โดนผลักมาเนี่ย มันแรงเฉยๆนะครับ แต่ถ้าถามว่า ลักษณะที่แบบไดนามิกแบบช้าๆอย่างเงี้ยแบบ อย่างเงี้ยน้อยๆอย่างเงี้ยถามว่ามีผลไหมก็มีผลนะครับ โอเค เดี๋ยวลองผมจะ ลองเข้าสักหนึ่งออเดอร์ให้ดูนะครับ อืม ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ผมมองว่าตรงนี้มีไส้ด้านล่างเนี่ย ผมมองว่ามันมีแรงซื้อที่จะผลักขึ้นไปบริเวณแถวนี้นะครับ ผมว่าตรงนี้เป็นแนวรับนะครับ หรือแนวแรงซื้อนั่นเอง ก็คือ demand zone supply zone นะครับ อ่า ผมรอย่อนะครับ อ่า รอย่อปุ๊บกดคอขึ้นไป ผมว่าตรงนี้น่าจะมีแรงอยู่นะครับ มีแรงที่ขึ้นไปอยู่ เนี่ย แรงตรงนี้เลย บริเวณนี้แล้วก็โซนนี้นะครับ แล้วอย่างก็เป็นเทรนขึ้นด้วย แล้วก็มาลุ้นกันนะครับ ถ้าแพ้ก็ไม่เป็นไรครับ ถ้าแพ้เราก็ประมาณว่าแบบเออเราก็ไปปรับปรุงนะครับ หรืออาจจะแบบบางครั้งเนี่ย เทคนิคมันก็ไม่ได้เข้าตลอด แล้วก็ไม่ได้เข้าทุกวันนะครับ โอเค แล้วก็ต้องจำแล้วก็มาปรับปรุงนะครับ บางครั้งอ่ะ เออ อ๋อ มันแพ้เพราะว่าตรงเนี้ยมันกำลังจะเป็นไซด์เวย์อะไรประมาณนี้นะครับ แต่ที่ผมเข้านี่คือคือผมเข้าให้ดูเนาะ ถ้าแพ้ก็ไม่เป็นไรนะครับ แล้วก็วิเคราะห์ใหม่ ก็อย่างแรกที่เราวิเคราะห์ก็คือตรงนี้มันมีแรงที่จะซื้อเข้ามาละ เพียบเลยนะครับ ตรงนี้ แต่บางครั้งอาจจะเป็นแรงระหว่างเทรนก็ได้ แต่บางครั้งอาจจะเป็นแรงที่ผลักลงมา บางครั้งเราอาจจะไม่รู้ครับ เผื่อณตอนนั้นเนี่ยมีข่าวเข้ามาเนาะ โอเค ก็แพ้ไปนะครับไม้นี้ สรุปว่าตรงนี้นะครับ ไส้บนเยอะนะครับ เราก็กดพุทลงมาได้เลยนะครับ เพราะว่าแท่งนี้ค่อนข้างที่จะแบบ อ้าว สวนทางกัน เดี๋ยวรอนะครับว่าจะเป็นยังไงเนาะ ไปดูห้าวิสักหน่อย โห โคตรแรงเลย นะ แก้ตรงนี้ ปั๊บ อืม ช่วงเวลาตอนนี้ก็เย็นๆละ เหมือนกับว่ากราฟมันกลับขึ้นไปหาเทรนนะครับ เหมือนตอนนี้เรากำลังเล่นกับตรงที่เป็นไซด์เวย์นะครับ ซึ่งกดปุ๊บดีดปั๊บอย่างเงี้ยแบบโอ้โห เจอบ่อยมาก แต่บางครั้งเราอาจจะเข้าตัวออเดอร์ตรงนี้เร็วไปนะครับ บางครั้งแบบไม่ได้รอย่อไม่ได้รออะไรเนี้ย ก็เป็นข้อเสียสำหรับที่แบบเจอปุ๊บกดเลยนะครับ โอเค ตรงนี้เราอาจจะวิเคราะห์ผิดพลาดนะครับ นี่ตรงนี้เนาะ ซึ่งถ้าถามว่าอย่างแรกที่เราวิเคราะห์ไปกดคอขึ้นไปตรงเนี้ย ตรงนี้เลยแล้วมันลงมานะครับ ถามว่าเราผิดไหม การวิเคราะห์เราอาจจะถูก แต่ลักษณะของกราฟมันอาจจะวิ่งไปตามของมันนะครับ ยังไงดีก็คือว่าเหมือนเราวิเคราะห์ตามทุกอย่างละ วิเคราะห์แบบของเราทุกอย่าง แต่มันแพ้อย่างเงี้ย เราก็ต้องยอมรับนะครับ ไม่ใช่ว่าแบบ เฮ้ย วิเคราะห์แล้วแล้วมันต้องวิ่งตามนั้นนะ ตามนี้นะ ไม่ได้นะครับผม ก็ต้องไปเป็นตามลักษณะของกราฟเนาะ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ ดูลักษณะของไส้เป็นหลัก ถ้าถามว่าค้อนเนี่ย เมื่อไหร่จะเทรดให้ดูนะครับ ก็ ถ้ามีเดี๋ยวจะเทรดให้ดูนะครับ ว่าเป็นลักษณะแบบไหนเนาะ ครับ แล้วก็มากันต่อที่ รูปแบบที่สามเลยครับ pin bar นะครับ ก็คือทุกคนเนี่ยอาจจะเคยเห็นละว่า pin bar เป็นลักษณะแบบนี้ หรือไปเรียนรู้จาก YouTube หรือเรียนรู้จากตัวเองตามเว็บตามบล็อกอะไรต่างๆนะครับ ว่าตรงนี้คือเป็นลักษณะ pin bar นะครับ pin bar ก็คือเป็นลักษณะกราฟที่ไปไม่ไปทางใดทางหนึ่งนะครับ จะเป็นสีเทานะครับ หรืออาจจะเป็นแท่งแดงเล็กๆเขียวเล็กๆนะครับ อยู่ตรงกลางเนาะ ก็ pin bar เนี่ยลักษณะ สำคัญที่ผมขีดแดงๆนี่ก็คือว่าอยู่ตรงแนวรับให้กด call อยู่ตรงแนวต้านให้กด put นะครับ เป็นยังไงนะครับ ก็ไปดูกันเลยนะครับ อ่า ลักษณะ pin bar นะครับ ลองย้อนกลับไปก่อน pin bar นี่ก็จะเกิดน้อยกว่าพวกกลืนกินนิดนิดนึงนะครับ แต่ถ้าถามว่ามันโอเคไหมอ่าประมาณนี้นะครับ pin bar นะครับ ที่แท่งเล็กๆน้อยๆอย่างนี้นะครับบางเวลามันเกิดแล้วเนี่ยมันก็จะชอบกลับตัวนะครับ นะประมาณนี้เจอนี่กลับตัวเจอนี่กลับตัวนะครับ โอเค นี่นี่ก็เป็นแนวของมันเนาะ โอเค นะอันนี้ก็เกิด pin bar ละ pin bar นี้มีสองลักษณะนะครับ คือถ้า pin bar ในแนว ก็คือสมมติว่าตรงนี้เป็นแนวรับนะครับ แล้วเส้นเนี่ยหางเส้นหรือเส้นจะไม่ลงแล้วเนี่ย อ่า ตรง pin bar เนี่ย เราก็จะกดขึ้นไปถูกไหมครับ ผมขอวาดเนาะ อย่างเนี้ย pin bar เนี่ยเราก็กดขึ้นไป เพราะว่า ตามหลักก็คือมันกำลังจะกลับตัวถูกไหมครับ แต่ถ้าในลักษณะที่เป็นเทรนลงยาวๆนะครับ หรือเป็นลักษณะที่แบบ เทรนลงเยอะมากแล้วก็เกิด pin bar อย่างนี้นะครับ แล้วก็ไส้บนเยอะๆอย่างเงี้ย แล้วเส้นก็ยังลงต่อนะครับ เรามองว่า เป็นลักษณะที่กราฟ เอส เอ็ม เอ ห้า จะไปต่อนั่นเองนะครับ คือลงมาต่อ มีแรงลงมาต่อนะครับ ซึ่ง pin bar นี้ก็จะอาจจะแบบ งงนิดนึงนะครับ เมื่อไปใช้เนาะ แต่ถ้าใช้ ลักษณะของแนวรับแนวต้านไม่ได้ใช้ เอส เอ็ม เอ ห้า เนี้ย เราก็จะเข้า pin bar ในในลักษณะของแนวรับแนวต้านที่ชัดเจนนะครับ แต่ถ้าเป็น เอส เอ็ม เอ ห้า เนี่ย เราอาจจะแบบ ต้องดูนิดนึงว่า เอ้ย มันเป็นเทรนลงยาวแล้วก็มี pin bar ไปทับเส้น เอส เอ็ม เอ ห้า อยู่หรืออยู่ใต้เส้น เอส เอ็ม เอ ห้า อยู่แล้วก็เส้นยังลงต่อเงี้ย เราอาจจะ กดลงมาต่อก็ได้นะครับ ต้องดูสถานการณ์ตอนนั้นด้วยเนาะ โอเค ตอนนี้เกิด pin bar แล้วก็เกิดแท่งแดงเล็ก แล้วมีแนวหรือเปล่าตรงนี้ แนวอยู่บนจัง หากราฟใหม่ครับ อ่า pin bar pin ใหญ่ไว้นิดนึงเลย อ่า กดลงมาได้เลยครับ อ่ะกดติดปลายอีกแล้ว ตั้งแต่คลิปก่อนหน้าคลิปที่แล้วนะครับ แบบกดปุ๊บแล้วมันชอบติดปลาย น่าทุกคนน่าน่าจะเคยเจอนะแบบกดปุ๊บแล้วลงแบบ ประตูจะมาอยู่ล่างนี้เลยอะไรประมาณเนี้ย โอเคครับ ก็รอนะครับ หมายนี้ค่อนข้างที่จะเสี่ยงนิดนึงนะครับ เพราะว่าเรา กดตรงนี้นะครับ แล้วก็มันมาลงมาตรงนี้เนาะ อ่า อย่างที่ผมอธิบายไปล่าสุดเมื่อกี้เลยนะครับ ก็คือว่าผมใช้เทคนิค เอส เอ็ม เอ ห้า แล้ว ทำไม pin bar สีเขียวหรือ pin bar อะไรตรงเนี้ย เราต้องเข้าที่แนวอย่างเดียวไม่ใช่หรอ อ่า ผม ในคอร์สผมเนี่ย ผมก็จะสอนว่า เอส เอ็ม เอ ห้า เนี่ย ใช้เป็นแนวรับแนวต้านได้ถูกไหมครับ เมื่อกราฟอยู่ล่าง แนวเส้นนี้ก็จะเป็นแนวต้าน กราฟอยู่บนแนวเส้นนี้ก็จะเป็นแนวรับ อ่ะ ตรงนี้กราฟอยู่ด้านล่างถูกไหมครับ แล้วเกิด pin bar ล่างเส้นอย่างนี้ แปลว่าเส้นนี้เป็นแนวอะไรครับ ก็คือแนวต้าน อ่า พอไปเส้นนี้เป็นแนวต้านปุ๊บ แล้วเกิด pin bar ที่เรา price action ปุ๊บ เราก็กด put ลงมาได้เลยนะครับ ตามสถานการณ์หรือตามณตอนนั้นนะครับ ถ้าถามว่า เอ้ย เราไม่ได้ใช้ เอส เอ็ม เอ ห้า นี่ เราใช้แนวรับแนวต้าน อ่า เมื่อเจอแนวรับแนวต้านเนี่ย สมมติว่าตรงนี้เป็นแนวรับแนวต้านใช่ไหมครับ ชัดๆเลยนี่ อ่า นี่คืนกินแล้วก็กดลง นี่คืนกินแล้วก็กดลงนะครับ อ่า ตรงนี้ก็ win ไปละหนึ่งไม้ถูกไหมครับ แต่ตรงนี้ เรามองว่ามันไม่ใช่ pin bar ที่อยู่ในแนวนะครับ เราอาจจะยังไม่เข้านะครับสำหรับใครที่เทรด อ่า รูปแบบกราฟแบบ price action หรือที่ไม่ที่ไม่ใช่เส้น เอส เอ็ม เอ ห้า ครับ อาจจะมองตรงนี้เป็นแบบแท่งหมดแรงหรืออะไรอย่างนี้นะครับ เพราะว่าถ้ามองถ้าตีเส้น ที เอส อาร์ จริงๆก็ตรงนี้ก็น่าจะเป็น อ่า sideway นะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับผม ต่อไปนะครับ ทั้งหมดที่ผมกล่าวมาทั้งหมดเนี่ย ก็คือต้องเอาไปฝึกซ้อมดูพฤติกรรมนะครับ แท่งเทียนก่อนที่จะลงเงินจริงนะครับผม ก็ ทั้งหมดที่อยู่รูปใน คลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็จะลงในวันศุกร์ นี้นะครับ คือเป็นคอนเทนต์เกี่ยวกับในเพจช่อง Number nine Option นะครับผม ก็คือว่าจะลง ก่อนอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อ เป็นรูปภาพนะครับ เพื่อให้มาดูในคลิปนี้อีกรอบหนึ่งสำหรับใครที่ดูไปแล้วเนี่ย ก็สามารถเข้าไป Facebook แล้วก็ไปแชร์เก็บไปได้นะครับผม โอเค ท้ายนะครับ ถ้าอยากรู้พฤติกรรมนะครับ พฤติกรรมแท่งเทียนแต่ละรูปแบบนะครับ มีหลายลักษณะมากนะครับ ใช้งานยังไงเนี่ย ควรระวังตรงไหนบ้างนะครับ ก็สามารถทัก เพจ Number nine Option ของเรามาได้เลยนะครับ แล้วก็สามารถทักมาขอ เรียนฟรีได้เลยนะครับ ถามว่าแตกต่างจากในคลิปนี้ยังไงนะครับ ก็จะลงลึกเยอะกว่านี้นะครับ เพราะว่าอันนี้ก็เป็น เบสิกพื้นฐานนะครับผม แต่ถ้าในคอร์สเนี่ยก็จะแบบ มี การสอนดูไส้นะครับ เยอะแยะมากมายเลยครับ แล้วก็หลาย price action กว่านี้นะครับผม โอเค ก็สามารถทักไปได้เนาะ แล้วก็สุดท้ายเนี่ย ฝากเพจ Number nine Option นะครับ ช่อง Number nine Option แล้วก็อีกเพจหนึ่งก็คือ เอ็น โอ เก้า Stock Experience นะครับ ซึ่งเป็นช่องเกี่ยวกับหุ้นนะครับ แล้วก็สรุปหนังสือนะครับ ซึ่งถ้าใครชอบการอ่านหรือชอบเกี่ยวกับหุ้น หรืออยากศึกษา mindset อะไรต่างๆเนี่ย สามารถไปดูที่เพจนี้ได้นะครับผม ส่วนใครที่ชอบ option หรือชอบ binary เทรดเร็วๆอย่างเงี้ย ก็สามารถดูช่อง Number nine Option ได้เลยนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ